พว Online Learning Lesson บทเรียนออนไลน์ ป.2 การงานอาชีพ
การออกแบบสิ่งของเครื่องใช้ในชีวิตประจำวัน มาดูการออกแบบกันนะครับ การออกแบบการถ่ายทอดรูปแบบความคิดออกมาเป็นผลงาน สามารถมองเห็น รับรู้ หรือสัมผัสได้ เพื่อให้เข้าใจในผลงานร่วมกัน การออกแบบสิ่งของเครื่องใช้ในชีวิตประจำวัน สิ่งของเครื่องใช้ในชีวิตประจำวัน ล้วนถูกสร้างมาให้มีรูปร่างที่แตกต่างกันตามการใช้งาน นักเรียนครับ นอกจากสิ่งของเครื่องใช้ในชีวิตประจำวัน เช่น วิทยุ กล้องถ่ายรูป กระติกน้ำ ดินสอ ไม้บรรทัด และคลิปหนีบแล้ว นักเรียนรู้จักสิ่งของเครื่องใช้ในชีวิตประจำวันนอกเหนือจากนี้ไหมครับ